มีเกาะหนึ่งท่ามกลางมหาสมุทรแปซิฟิก เกาะนี้มีประเพณีที่สืบทอดกันมานาน ซึ่งเป็นประเพณีที่แปลกมากๆ ทุกครั้งที่มีคนเจอพายุและไหลเข้ามาติดที่เกาะ คนในเกาะก็จะถือว่าเขาเป็นกษัตริย์เป็นเวลาหนึ่งปี เพื่อจะฟังเรื่องราวมากมายจากโลกข้างนอก หลังจากนั้นพอครบหนึ่งปี ก็ให้เขากลับไปในสภาพที่มาตอนแรก แล้ววันหนึ่งก็มีคนไหลมาติดที่เกาะแห่งนี้ ทุกคนที่เกาะพอเจอเขาก็รีบออกไปต้อนรับ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าของเขา ส่วนไม้กระดานและเสื้อผ้าที่เขาใส่มานั้น ก็ให้เอาไปเก็บไว้ก่อน
ยินดีต้อนรับท่านที่มาในเกาะนี้ ถัดจากนี้ไปเป็นเวลาหนึ่งปี ท่านเป็นกษัตริย์ในเกาะนี้ ท่านสามารถทำได้ทุกอย่าง และสั่งได้ทุกเรื่อง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องจดจำ คือปีหน้าท่านจะต้องกลับไปในสภาพเดิมที่ท่านมาที่นี่ ขอโทษนะครับ มีใครมาเกาะนี้ก่อนผมไหมครับ มีอยู่สองคนครับ แล้วพวกเขาอยู่ที่นี่กันยังไงเหรอครับ คนแรกพอมาถึงปุ๊บสั่งให้พวกเราสร้างบ้านครับ บ้านที่เห็นตรงนู้นเป็นบ้านของเขา หลังจากที่สร้างบ้านเสร็จ เขาก็บอกว่าให้รวบรวมทรัพย์สมบัติทั้งหมดในเกาะ หลังจากนั้นพอครบหนึ่งปี พวกเราก็ให้เขากลับไป พร้อมกับกระดานที่เขาเกาะมา สุดท้ายไปได้ไม่นานก็จมน้ำตายครับ แล้วคนที่สองล่ะครับ คนที่สองนั้น หลังจากได้ฟังเรื่องราวของคนที่หนึ่งเสร็จ เขาก็มองไปที่บ้านและทรัพย์สมบัติ แล้วพูดว่าเขาโง่มากเลย ทำไมไม่ใช้ชีวิตสนุกสนานก่อนตายล่ะ ถ้าเป็นฉันนะก็คงกินดื่มให้สนุกไปเลย เขาก็พูดแบบนั้นครับ หลังจากนั้นเขาก็ให้เอาอาหารทั้งหมดในเกาะมาครับ ไม่ใช่แค่อาหารเท่านั้น แต่ให้เอาของสมุนไพรมาด้วย พอเขากินเยอะแบบนั้น เขาก็อ้วนขึ้นมาก แล้วเขาก็ให้เรียกผู้หญิงที่สวยและสาว ในเกาะมาเพื่อให้ร้องเพลงและเต้นครับ แต่สุดท้ายพอครบหนึ่งปี เขาก็ต้องว่ายน้ำกลับไป เพราะว่าตอนแรกที่เขามาเขาว่ายน้ำมา แต่ปัญหาคือตัวอ้วนขนาดนั้นจะว่ายได้ถึงไหนกันครับ สุดท้ายเขาก็ไปได้ไม่นาน แล้วจมน้ำตายครับ แล้วท่านคือคนที่สามครับ ที่มาถึงเกาะของพวกเรา ท่านจะใช้ชีวิตหนึ่งปีในที่นี่อย่างไรครับ
หลังจากที่เขาฟังดังนั้น เขาก็นั่งคิดสักพักหนึ่ง แล้วก็พูดว่า
ก่อนอื่นผมขอเดินดูเกาะนี้ก่อนได้ไหมครับ
คนที่สามนั้นขึ้นไปที่สูงที่สุดในเกาะ หลังจากนั้นสำรวจดูรอบๆเกาะ แล้วก็ไปเจอเกาะหนึ่งเล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลออกไป
นั่นคืออะไรครับ เป็นเกาะร้างที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ครับ
หลังจากที่ฟังดังนั้น คนที่สามก็ได้สั่งกับคนในเกาะว่า
ทุกท่านครับ อันดับแรกเลย ขอให้ทุกท่านไปขุดบ่อที่เกาะนั้นก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นก็สร้างบ้านครับ ส่วนบริเวณรอบๆก็ให้ปลูกต้นไม้ผลไม้นานาชนิด และปลูกดอกไม้ด้วย หลังจากนั้นไถนา ปลูกผัก และเอาไก่กับสุนัขไปไว้ด้วยครับ
ช่วงที่เขาเป็นกษัตริย์ เขาก็สั่งหลายๆเรื่องกับคนในเกาะ แล้วเวลาก็ผ่านไปหนึ่งปี เป็นวันที่เขาจะต้องเกาะไม้กระดานที่เขาเกาะมา เพื่อเดินทางออกไปจากเกาะแห่งนี้
ที่ผ่านมาขอบคุณมากครับ ผมจะไม่ลืมบุญคุณของทุกท่านครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ
คนที่สามนั้นเดินทางไปที่บ้านของตัวเองที่สร้างมาเป็นเวลาหนึ่งปี แล้วก็อาศัยอยู่ที่เกาะนั้นแบบสบายๆเป็นเวลาหลายเดือน หลังจากนั้นก็ได้รับการช่วยจากเรือที่ผ่านแถวนั้น และได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย ถ้าพวกเรารู้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในโลกนี้ไปตลอด พวกเราก็ต้องมีสติปัญญาเหมือนกับคนที่สามคนนี้ คนที่สามนั้นสิ่งแรกที่เขาทำคือ การฟังสิ่งที่คนก่อนหน้านั้นทำและจุดจบของพวกเขา เขาจึงไม่ลงทุนอะไรกับเกาะ ที่ยังไงสักวันก็ต้องจากเขาไปอยู่ดี เป็นเพราะว่าคนที่สามนั้นรู้อย่างชัดเจนว่าเขาจะต้องกลับไปยังบ้านของเขา เขาได้คลอดมาจากครรภ์มารดาตัวล่อนจ้อนฉันใด เขาจะกลับไปอีกเช่นเดียวกันฉันนั้น และเขาจะเอาอะไรซึ่งเป็นผลงานของเขาติดมือไปไม่ได้สักอย่างเดียว นี่เป็นสิ่งสามัญอันน่าสลดใจอีก คือเขาได้เกิดมาอย่างไร เขาก็ต้องไปอย่างนั้น เขาจะได้ประโยชน์อะไรเล่า ที่เขาได้ลงแรงเพื่อลมแล้ง ปัญญาจารย์บทที่ห้า ข้อที่สิบห้าและสิบหก